สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
กล่องกรอบโปรไฟล์วิบวับอันนี้นะครับ ต้องการกรอบโปรไฟล์ 1 อันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ โดยวันนี้เนี่ยมีกรอบโปรไฟล์ใหม่ทุกคนเรียกว่าเป็นกรอบโปรไฟล์ Flora Land นะครับ ซึ่งเป็นกรอบโปรไฟล์ที่โอ้สวยนะทุกคนแต่ว่าเราไปดูกันเลยว่าสมมติคุณต้องการกรอบโปรไฟล์นี้ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับผมก็ก่อนอื่นเราไปดูกันที่อัตราการออกของกล่องของ rate อันนี้เลยกันเลยนะครับผมอัตราการออกของมันนะครับจะอยู่ที่ 94%สมมติคุณไม่ได้เป็นกรอบไอ้พวกโทเค็นเนี่ยคุณจะได้เป็นกรอบโปรไฟล์แทนนะซึ่งแน่นอนตีวงกลมเลยคุณมีโอกาสได้เหรียญวิบวับ 100%นะครับ 100%ต่อไปหลังจากนั้น เราต้องไปดูกันก่อนนะครับว่า 1 กรอบโปรไฟล์ใช้ทั้งหมดกี่อันแรกนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด 140 อันแรกนะครับอันนี้ก็คือคิดง่ายทุกคนก็เอา 140 ไปคูณกับราคา 1 กล่องก็คือ 19 จะได้เท่ากับ 2,660 คูปอง แต่ว่ามันมีส่วนลดรวมทั้งสิ้นแล้วนะครับ 60 คูปองจะเหลือ 2,600 คูปองต่อ 1 กรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ย เวลาคุณสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยแล้วคุณได้เนี่ยคุณอาจจะได้แบบเหรียญวิบวับ2อัน 3 อัน 4 อัน หรือว่าได้กรอบโปรไฟล์ระหว่างการสุ่มก็ได้นะครับ ที่ผมคิดเนี่ยคือเป็นแย่ที่สุดเลยคือคุณสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยคุณได้กรอบโปรไฟล์แค่ 1 อันนะแต่ความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะได้กรอบโปรไฟล์5อัน 10 อัน ฉะนั้นมันเร็วกว่านี้แน่นอนนั่นเองนะครับ จัดไปเพื่อที่ทุกคนดูว่า rate มันดีไหมได้ 1 อัน <laughs> โอ้ my god ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าถามว่าแนะนำอันไหนใช่ไหมผมว่าถ้าแนะนำจริงๆอ่ะเป็นกรอบโปรไฟล์ของ f o l o Land หรือไม่ก็เฮเลนเนาะแต่ว่าสมมติใครแบบไม่อยากเสียถึงแบบ 2,660 ทุกคนมาดูนี่ อันนี้เป็นกรอบโปรไฟล์ของ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับผมซีซั่นที่จะถึงเนี่ยราคาเนี่ย549 คูปองนะทุกคนซื้อตอนนี้เลย 549 คูปองได้กรอบโปรไฟล์อันนี้เลย ทุกคนคิดว่าอันไหนคุ้มกันนะครับ มันก็แอนิเมชันเหมือนกันแถมไอเนี้ยมันเป็นปีกแบบอันอื่นวิบวับใช่ไหมเนี่ยมันปีกขยับด้วยเห็นปะอันไหนคุ้มกว่ากันทุกคนก็ดูเอาเองนะครับ เสียแค่ 500 แถมได้ skin ได้คัมภีร์พิเศษนะครับ ไปสุ่มในพวกกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะในทุกคนดูนะ เนี่ยไปสุ่มในกิจกรรมพวกเนี้ยที่ใช้วงแหวนเวทเนี่ย แล้วเหมือนจะได้ skin แถมมาอีก1 skin ด้วยนะ จาก skin ของ Valor Pass ไม่พอได้ skin แถมมาจากกิจกรรมพวกนี้อีก ฉะนั้นถ้าใครจะซื้อกรอบโปรไฟล์เวลานี้ผมมองว่าซื้อ Valor Pass ดีกว่านะครับ ไปสะสมกรอบโปรไฟล์จาก Valor Pass ใหม่ๆ ดีกว่านะครับ สนใจเติมเกมถ้าไปที่ช็อปได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ